นี้ เลือกเหล็กนี่เป็นหน้าที่ของโค้ชอย่างเดียวคือหนูมีหน้าที่ยกอย่างเดียว
โค้ชได้บอกอะไรไหมฮะในการเปลี่ยนน้ำหนักตอนนั้น
ไม่โค้ชบอกว่าตั้งใจสู้เอา
ลุ้นถึงเหรียญอะไรนะถึงตัดสินใจเปลี่ยนน้ำหนัก
โค้ชไม่ได้บอกว่าลุ้นเหรียญอะไรโค้ชบอกให้สู้เอาอยู่ที่เรา
แล้วใจตอนนั้นเป็นไงพอรู้ว่าเปลี่ยนน้ำหนักแล้วเปลี่ยนเยอะหลายกิโลด้วย
คือ คิดว่ายกครั้งสุดท้ายจะทำให้เต็มที่ยกให้ดีที่สุดมีแรงเท่าไหร่จะใส่ให้หมดเลยค่ะตอนนั้นนะครั้งลิฟต์สุดท้าย132อะ
สำหรับสถิติครั้งนี้เป็นยังไงครับพอใจไม่พอใจหรือดีมากน้อยยังไง
ก็ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็เต็มที่ของวันนี้จริงๆ
สามารถคว้าเหรียญให้กับทัพนักกีฬาไทยและคนไทยได้แล้วเป็นเหรียญแรกตรงนี้มีอะไรอยากจะบอกถึงพี่น้องชาวไทยบ้าง
ก็ นี่เป็นเหรียญแรกก็ หนูก็ดีใจแล้วก็อยากให้คนไทยทุกคนดีใจแล้ว นะคะขอบคุณที่ช่วยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้
คราวนี้อยากจะให้ขอแรงเชียร์แรงใจถึงพี่น้องชาวไทยที่อยากจะฝากเชียร์ทัพนักกีฬาไทยในกีฬาอื่นรวมถึงกีฬานี้ด้วยจ้ะ
ก็อยากให้นักกีฬา อยากให้ชาวไทยนะคะช่วยเชียร์นักกีฬาไทยทุกประเภททุกกีฬาเชียร์จนจบเอเชียนเกมนะคะให้ลุ้นเหรียญให้มากที่สุด
ค่ะ สถิติที่ทำได้เป็นยังไงบ้างคะ
สถิติก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าเต็มที่ของหนูวันนี้แล้วค่ะ
อืมอืมค่ะ ต่อ เออ
ซ้อมมา127 นี่ก็เจอ128ก็ถือว่า
อืม
ดีกว่าซ้อม
ค่ะ
นะคะ แล้วก็
อ่า
clean ไม่เคย clean นะคะ
อืม
ตอนซ้อมเนี่ย132นี่ clean แบบเบามากเลย ถ้าย่อแบบขาย่อตรงๆหน่อยก็ถอยนะเจอไปดูน่าดูเลยนะ
ปุ๊กลุกบอกเคล็ดลับหน่อยสิกับการยกน้ำหนักครั้งนี้มีเคล็ดลับอะไรไหมความสวยความงามยังไง
เคล็ดลับก็ เวลาขึ้นยกก็ขอให้เป็นตัวของตัวเองและมั่นใจ
ค่ะ
ค่ะ มั่นใจตัวเอง
ต้องแต่งตัวทาเล็บสวยไหมชูหน่อย
แต่งมาจากที่บ้าน
ชูเล็บหน่อยค่ะชูเล็บหน่อยค่ะ อืม
ก่อนไปรับรางวัลขอทาปากหน่อย
<laughs>
ค่ะลบหมดแล้วอ่ะ
เงินที่ได้เงินอัดฉีดจะเอาไปทำอะไรดีคะ
ก็เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้แล้วก็ให้ เก็บไว้ดูแลครอบครัวตัวเองแล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาตัวเองด้วยค่ะ
ค่ะ
โค้ชชื่ออะไร
นี่นะ
ปุ๊กลุกพี่ถาม
โค้ชที่เรียกน้ำหนักอะไรเงี้ย
ปุ๊กลุก บ้านอยู่ไหนนะปุ๊กลุกพ่อแม่อยู่ไหนนะเพชรบุรี
ขอบคุณสปอนเซอร์นะคะที่สนับสนุน
อืม
มาเอเชียนเกม
ค่ะ คุณแม่
ก็ขอบคุณโค้ชอภิญญาค่ะที่ช่วยเรื่องหนักโค้ชสุรพงษ์โค้ชไทยครับ
โหอาจารย์ เมื่อยชิบหาย
บ้านอยู่เพชรบุรีอะไรนะ
สุรินทร์ค่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เอาที่พ่อแม่อยู่ที่กรุงเทพอะ
พี่ตัดใหม่
อ๋ออยู่เพชรบุรีตัดใหม่
มีเบอร์คุณแม่ไหมจำเบอร์แม่ได้ไหม
จำได้เบอร์ยายคนเดียว
อ๋อยายอยู่ที่สุรินทร์
ยายเป็นคนเลี้ยง
อ๋ออยู่ที่สุรินทร์อ๋อ ยายที่สุรินทร์
หนูไม่ได้อยู่กับแม่ค่ะ แม่บุตรเป็นคนเลี้ยง ยายเป็นคนเลี้ยง
ค่ะ
ไปแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ผมออกไปได้ยัง ครับผม